สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันเด็กนะคะ เสาร์ที่สองของมกราคมค่ะ วันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันเด็กหญิงรังสีมา และพี่หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง <laughs> โอ
โอ้โห วันนี้ต้องรู้สึกอิจฉาเด็กๆนะ
้ ค่ะ
ไม่ใช่อะไรก็คือที่ต้องแต่งตัวเป็นหมูเด้งแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ที่ไหนมีหมูเด้งที่นั่นน้องๆเข้าชมฟรี
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลายที่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันเผื่อเช้านี้เด็กๆอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะวันไหนวันนี้ไปไหนกันดีนะเผื่อจะรับพิจารณาเอาไว้อ่ะพี่หมูเด้งไม่ใส่หมวกก็เหรอคะ
เออ อืม ครับ อ่าเดี๋ยวจะอ่านไม่ได้ไงเออเดี๋ยวหายใจไม่ออกเนี่ยอันนี้อันนี้ชุดห่มูเด้งนะครับ
อ๋อเหรอ <laughs> นี เอ
แอบบอกว่าเดี๋ยววันนี้มีพี่เลี้ยงหมูเด้งมาด้วย
อเห็นแต่เช้า เหรอ
เอ
พี่เลี้ยงไม่ไม่ได้เป็นแม่โจน่าเนาะ
อ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะวันเด็กแล้วก็คืนความสุขให้กับเด็กๆเชื่อว่าทุกคนมีความเป็นเด็กในหัวใจเสมอค่ะส่วนรายการที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันเด็กวันนี้เป็นวันแรกคิ้วๆดูความน่ารักของน้องๆหนูๆกันค่ะ
อืม
นี่น่ารักจริงเชียวคุณผู้ชมพร้อมลงจอแจกความสดใสแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วนะคะกับวาไรตี้ไลฟ์สไตล์ของวัยจิ๋วคิ้วคิ้วแฟมิลี่คลับรวมพลคนน่ารักครั้งแรกของอมรินทร์ทีวีเลยค่ะที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้ปล่อยของ โชว์พลังความน่ารักสดใส
อืม
อมยิ้มแก้มตุยไปพร้อมๆกันกับเด็กเจนอัลฟาวันนี้จะฉลองความสุขสนุกสนานในวันเด็กกับชื่อตอนหนูชอบของเล่นหนูน่ารักจังเลยแล้วก็มีพี่คิ้วคิ้วเป็นแมสคอตด้วยนะคะเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมกันเป็นคิ้วคิ้วแฟมิลี่คลับรวมพลคนน่ารักทุกเช้าวันเสาร์หลังจบรายการข่าวอรุณอมรินทร์
อืม
เชื่อว่าเช้านี้เด็กๆบางคนตื่นแล้วนะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าคุณแม่เนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะส่วนอีกหนึ่งรายการวันนี้บ่ายโมงตรงค่ะคุณผู้ชมดราม่าจากเรื่องจริงอีเต้ยอีจันเขาจะพาไปตามหาปาฏิหาริย์รักสุดยิ่งใหญ่นะคะกับพิธีกรคนเก่งคุณเต้ยอนุสรณ์กับเรื่องราวของชีวิตพี่นุชค่ะพี่นุชเนี่ยเขาเป็นสาวใหญ่ตามหาแม่
ครับ อืม อืม
คือเธอเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับคนที่คิดว่าเป็นพ่อแม่แท้ๆมาตลอดแต่ว่าคนรอบข้างอ่ะชอบล้อโอ้ยคนนี้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่แต่กลายเป็นว่าตัวเธอเองเนี่ยมารู้ที่หลังว่าอ้าวไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่จริงๆด้วยอ่ะคือรับเธอมาเป็นลูกบุญธรรมนะคะแล้วเหตุผลที่แม่ยกเธอให้คนอื่นคืออะไรแล้วจะเจอกับแม่ตัวจริงหรือไม่มาค่ะคุณผู้ชมมาร่วมกันลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่นุชในรายการอีเต้ยอีจันได้เลยวันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มหลังจบข่าวเที่ยงอมรินทร์ค่ะ
ครับ อืม อืม
ส่วนซุปตาพาตะลุยวันนี้รับประกันว่าแซ่บพี่บอล
ครับ
มนิกกี้นิกกี้นิกกี้เช็ดน้ำลายหน่อยนิกกี้
โอ้โห
เอ
<laughs> โอ้ยอย่างนี้พิธีกรเขาก็ชอบอะสิ
อ คึกคืนมากเลย นี่คือสาวที่ถูกค้นหามากที่สุดนะ เธอคือคนที่ถูกค้นหามากที่สุดใน
ครับ
Google ของปีนี้ค่ะคุณผู้ชม น้องเบียร์นะคะเบียร์ The Voice
อืม
หรือว่าอะไรอะเอาไม่เอาเรียกชื่ออื่นคนก็จำไม่ได้อะเอาแค่เบียร์
เออ
The Voice เนี่ยแหละนะคะ จะไปพูดคุยกันในมุมมองของความรักด้วย แล้วก็อยากรู้ว่าหุ่นอย่างเงี้ยกินอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมก็รอติดตามได้เลย วันนี้ซุปตาพาตะลุยค่ะห้าโมงเย็นเนาะ
อืม ครับ
แหมนิกกี้นี่คือคืนเลยนะ
เออ รายการอัดแน่นตลอดทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปทำกิจกรรมข้างนอกก็มีความสุขในวันเด็กนี้ด้วยนะครับอ่ะสลับมาดูเรื่องนี้กันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะจัดการยังไง แต่ว่าน้องคนนี้เขาเป็นนักศึกษาทำโทรศัพท์มือถือหาย แล้วเจอคนใจดี
อ่า
เก็บเอาไว้ได้
ก็ดีสิคะ
เออไอตอนเจอเนี่ยเป็นคนใจดีเก็บเอาไว้ แต่ตอนจะคืนนี่สิครับคุณผู้ชม บอกน้องนักศึกษาบอกว่าพี่ขอสามร้อยนะ
อ้าว
เป็นสินน้ำใจ
อ้าว
ถ้าเก็บโทรศัพท์ของน้องได้ นี่ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาเก็บโทรศัพท์ไปแล้วน้องโทรหาเขาไม่รับสายด้วยซ้ำ
เครื่องหนูเลยค่ะ ไม่ไอ้ที่ว่าขอนะคือขอ
นะครับแต่ว่าน้องๆอ่ะเขาเป็นนักศึกษา
อืม
ถามหน่อยว่าเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่กว่ามากขนาดนี้นี่รุ่นแม่แล้วนะถ้าประเมินจากอายุ
ค่ะ
เราจะไปเรียกเอาสินน้ำใจจากเด็กที่เป็นนักศึกษายังทำงานหาเงินไม่ได้หรือเปล่า
แล้วในมือเขานั่นคือโทรศัพท์เราปะ
ก็ใช่ไงเขายังไม่คืนไงเขาต่อรองกันอยู่เออเอาเข้าจริงหรือต่อให้เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันมีรายได้อะแต่ของที่มันไม่ใช่ของเราอะ
โอ้โห ค่ะ
แล้วเราเก็บได้เราจะไปเรียกค่าน้ำใจจากเขาเนี่ยมันไม่ถูกไหม
เนอะ
เออคือถ้าเขาจะให้ก็ขอให้เขาอยากจะให้ด้วยตัวเจ้าของทรัพย์นั่นเองอืมเหมือนเวลาแบบคนอื่นเขาไปเก็บลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมแล้วมันเป็นถูกรางวัลอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ โอ้แล้วเราคืนเขาไปอย่างเงี้ย
เออหรือบางทีไปเก็บกระเป๋าเงินที่เจ้าของเขาเพิ่งจะไปเบิกมาหลักแบบเยอะๆอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ อันนั้นเขาก็พอจะมีสินน้ำใจตอบแทน
เออแต่อันนี้น้องเป็นนักศึกษาเองแล้วโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วมาต่อรองบอกว่าไปเหมือนกับให้ไปรวบรวมเงินมาก่อนอะแล้วมาถ่ายเอาวันหลังโทรศัพท์เนี่ยกับเด็กนักเรียนนะครับคุณผู้ชมผู้ปกครองสมัยนี้เข้าใจดีว่ามันสำคัญต่อการเรียนมาก
นี่ อืม
เออเดี๋ยวนี้น้องๆก็ใช้โทรศัพท์ในการเรียนกันเยอะด้วยนะครับเจอแบบนี้งงเลยฮะพูดไม่ออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนเก็บโทรศัพท์ได้เนี่ยก็ดูเป็นคนมีอันจะกิน
โอ้ ค่ะ
อืม
โอ้แล้วตัวเองก็โตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วด้วยพี่กิงก็เคยทำโทรศัพท์หายตอนเป็นนักเรียนพี่บอล
ครับ อืม
ก็แท็กซี่เก็บได้คุณผู้ชมโทรไปเขาก็ไม่รับสายแต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันมี จี พี เอส นะคะมันสามารถเปิดดูได้ว่าตอนนี้โทรศัพท์เราอยู่ที่ไหนพี่กิงก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ
อืม อืม
ว่าเนี่ยคุณตำรวจหนูเห็นโทรศัพท์หนูอ่ะอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยคุณตำรวจพาหนูไปเอาหน่อยได้ไหม
เออ
พี่ตำรวจเขาช่วยนะพี่บอลเออเขาก็พาเราไปเอาโทรศัพท์คืนค่ะนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมของที่ไม่ใช่ของของเราอะตั้งใจดีคืนเจ้าของเขาไปเถอะค่ะถือว่าเราทำความดีนะใครไม่เห็นอย่างน้อยเราเห็นเทวดาประจำตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาก็เห็นแล้วก็อวยพรกับสิ่งดีๆที่เราทำไว้แบบนี้มันรู้สึกทำแม่งทำแม่งนิดนึงนะ
ครับ อืม ใช่
เออมีตังค์เท่าไหร่อะอยากได้คืนอะไปรวมมาก่อนละกัน
โอ้โห
ปะฟังแล้วยังแอบรู้สึกนิดๆเลยค่ะ
ครับ
เวลาเมาไม่ขับถามกันแบบนี้ดีกว่าเด็กๆค่ะลูกเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามออกไปดื่มเนี่ยอย่าลืมเตือนด้วยนะเมาไม่ขับนะป๊าป๊าเมาไม่ขับนะพี่ถ้าเกิดว่าเมาเนี่ยไม่ต้องขับไม่ต้องออกไปไหนเลยให้นั่งดื่มอยู่กับที่แล้วก็นอนไปตรงนั้นตื่นมาแล้วส่างเมื่อไหร่ค่อยกลับบ้านแต่ถ้าเกิดว่าไปกลางทางแล้วนั่งนั่งเมากันอยู่กับแกล้มหมดจะทำยังไงล่ะคะทีนี้ก็เมาไม่ขับไม่ใช่หรอ
บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าผู้เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนพื้น
ทีนี้จะไปบอกกับญาติพี่น้องไงเออเป็นไรตายอะตายแล้ว
เครื่องบิน
เครื่องบินชน
ตกใจนะ
งงนะ
เครื่องบินตกลงมาชนแล้วก็กระแทกกับพื้นก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยจริงๆนะครับแต่ว่าพอรายงานข่าวไปก็ใจหายไปนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีให้เห็นกันแทบจะวันเว้นวันเลยอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางทางเครื่องบินเนี่ยแหละครับ
ค่ะอกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ้าวต่างประเทศมีเครื่องบินชนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารถชนค่ะคุณผู้ชมและไม่ได้ชนธรรมดาชนแล้วหนีด้วยหนีไปไม่พอเจ้าหน้าที่พยายามไปตามไล่ล่าสุดท้ายถึงได้รู้ว่าอ๋อที่มันรีบแบบนี้ นี่มันไอ้แก๊งขายานี่เองค่ะ
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยขจัดรังแค
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไงผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยกทัพความน่ารักความซนและความสดใสของน้องๆในรายการ คิว คิว Family Club รวมพลคนน่ารัก
หนูชื่อจัสมีน่าค่ะแม่ขายของใช่ไหมครับก็เลยรวยครับ
แม่ใครสวยที่สุด
แม่จี๊บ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 ทุกคนน่ารักหมดว้าว เจาะเข้าไปเจาะเข้าไป
ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้า ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
Amarin ทีวี
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มี สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ Nivea is for skin
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เอ๊ะเด็กสมัยนี้เขายังร้องเพลงนี้ป่ะ
น่าจะยังร้องอยู่นะ
เด็กๆยังร้องไหมคะลูกเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเนี่ย
<chuckles> เออแต่เชื่อไหมเป็นเพลงที่พอร้องตั้งแต่เด็กแล้วทุกวันนี้ก็ยังจำได้
ยังร้องได้
ถามพี่ต้นสิหกสิบปีแล้วยังร้องได้อยู่เลยเออ
พี่โต โอ้ยังจำได้นะโอ้เด็กๆอย่าลืมท่องคำขวัญกันด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวออกไปนอกบ้านเนี่ยต้องท่องคำขวัญเพื่อรับของรางวัลกันด้วยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเผื่อใครไปเที่ยวสถานเสาวภา
อืม อืม
เราจะต้องรู้ให้ได้นะคะว่านี่งูเหลือมหรือว่างูหลามแล้วอย่าลืมไปอวดเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่ารู้มาจากรายการข่าวอรุณอมรินทร์เพราะว่าเดี๋ยวเช้านี้จะพาไปดูกันไหนมีตัวไหนกันบ้างละเนี่ยโอ้
อืม หลายตัวเลยพี่กิ้ง
มีหลายตัวเลยงั้นเริ่มส่องจากตัวแรกก่อนเลยค่ะ ไหนล่ะ มันอยู่ไหนล่ะ
โอ้โห ว่าตัวเองนั้นเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายา แล้วได้ของกลางยาบ้าตั้ง สาม ล้านเม็ดฮะ
ค่ะโชคดีนะว่าตำรวจสามารถไปควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องชนเหมือนกันคุณผู้ชมชนแล้วจะชิ่งแต่มันไม่น่าจะวิ่งหนีออกไปได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าครั้งนี้ชาวบ้านเขาพยายามช่วยกันมาเรียกตำรวจจับเลยเนี่ยสองผัวเมียคู่นี้ขี่รถชนคุณลุงที่ขายส้มตำค่ะ
อืม อืม
ของเขาจริงๆแต่ว่าเด็กบางคนหืมน่าตีจริงๆเลยลูกทำไมถึงได้ซนขนาดนี้ใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้คะเนี่ย
ฮะ ทำไมอะ อืม
นอน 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 โอ้ นอน นอน